สวัสดีจากสวีเดน
ในเทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่สวีเดนก็จะตื่นเต้นนิดนึงเตรียมตัวที่จะเป็นซานตาคลอสที่สวีเดนเรียกว่า
เตรียม แต่
tomten นะคะ พ่อกับแม่ก็เตรียมจัดซื้อของขวัญไว้ให้ลูกๆเนื่องจากปีนี้พี่จัสมินก็โตแล้วนะคะรู้จักซานตาคลอสแล้ว
ค่ะ รู้
และรู้ว่าวันคริสต์มาสจะมีซานตาคลอสมาให้ของขวัญ พ่อกับแม่เลยเตรียมการใหญ่เลยค่ะปีนี้ จัดหาซื้อของขวัญและห่อของขวัญแต่ว่าลูกๆไม่รู้นะคะปีนี้เรายังไม่มีต้นคริสต์มาสที่บ้านค่ะเพราะลองตั้งอุปกรณ์บางอย่างแล้วแล้วสาวหลาก็ไปคว้ามาเล่นค่ะมาม่ากับป๊าป๊าก็เลยว่าเดี๋ยวปีหน้าเราค่อยมีเนาะรอน้องจูลีนโตสักหน่อยจะได้ไม่รื้อค่ะพ่อกับแม่ก็เตรียมการใหญ่เลยค่ะว่าซานตาคลอสจะมาเซอร์ไพรส์พาลูกนอนแล้วกว่าจะนอนได้นะคะป๊าป๊ามาม่าก็มาจัดเตรียมห่อของขวัญค่ะกว่าจะเสร็จได้แม่ดูนาฬิกาตีสองครึ่งเลยค่ะทำไงได้อยากเซอร์ไพรส์ลูกที่นี่พ่อแม่ส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับลูกๆมากค่ะก็เป็นการสอนลูกไปในตัวว่าให้เป็นเด็กดีเด็กคนไหนที่เป็นเด็กดี
แต่ว่า เพราะ มา ค่ะ ค่ะ
tomten ก็จะมาให้ของขวัญเยอะๆมากเลยค่ะเตรียมการใหญ่สำหรับวันพรุ่งนี้รอดูอาการพี่จัสมินที่จะโดนเซอร์ไพรส์นะคะมาให้กำลังใจพ่อกับแม่ในการห่อของขวัญกันค่ะทุกคนแม่ก็ขออวยพรให้คนที่มาดูคลิปนี้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงขอให้เป็นวันคริสต์มาสที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะ อันนี้ก็เป็นการเตรียมการเซอร์ไพรส์นะคะทุกคนว่าจะมี tomten มานะคะพรุ่งนี้ลูกๆจะรู้ตัวหรือเปล่ามาลุ้นกันค่ะ
Ho, ho, ho! Finns det några snälla barn här? Ho, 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 ho.